งามๆเพื่อนๆกำลังโตเลยจ้ะ กำลังจะโต ค่ำเร็วๆนะเพื่อนๆช่วงเนี้ยมืดเร็ว สาววารินเลิกงานบ่าย 2ก็ตรงมาป่าปุ๊บ ช่วงหน้าไอจะเข้าหน้าอะไรนะใบไม้ร่วงอ่ะ มันจะมืดเร็วเพื่อนๆ มืดเร็วมาก อันนี้ไม่ต้องตัดขาเลยเนี่ย เก็บใส่ตะกร้าเลย อันไหนที่แบบว่าเวลาเราดึงออกมาแล้วไม่มีหญ้าติดมานะเพื่อนๆสามารถใช้ได้เลยไม่ต้องตัด แต่ที่เราตัดก็เพราะตรงนี้มันชอบมีหญ้าติดลงมาเนี่ยไปเอาออกนิดหน่อย ดูขาด้วย อุ๊ ขาดง่ายเวลาเห็ดดำมันอยู่กับหญ้าแบบนี้เพื่อนๆมันจะเกาะจะเกี่ยวทำให้เห็ดเรา เวลาเราดึงอ่ะมันจะขาดแล้วก็ หักนะ นี่จะเล็กๆกำลังโตเต็มเลยเพื่อนๆดู ต้องระวังหญ้าหญ้ามันทำให้เห็ดเราหัก ไม่ชอบเลยเวลามันขึ้นตามหญ้านะเพื่อนๆเห็ดดำมันขึ้นตามหญ้ามันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ดอกมันลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้ด้วยนะดอกไม่ค่อยนี่หรอกดอกกระขาไม่ค่อยสวย ถ้าขึ้นตามหญ้านะ ดูเพื่อนๆอุ้ยกำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะดู เห็ดดำกำลังขึ้นเต็มเลย นั่นน่ะเห็นไหม เยอะเลยจ้ะ นู่นข้างบนนั่นน่ะอุ้ย ใช่หมดเลยนั่นน่ะ น่ะขึ้นไปข้างบนน่ะโอ้โหก็จะเป็นเห็ดดำขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โหเยอะอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆดู โอ้กรอบรุ่นนี้กรอบ หักนิดเดียวก็อันนี้แล้วขาด น่ โอ้ยขาเป็นลา ขาเป็นลาตายแล้ว ทำไมเป็นแบบนี้เนาะ ขาเป็นลาต้องตัดทิ้งเยอะๆเนี่ยดอกโอเคอยู่แต่ว่าขาเป็นลาไหมเพื่อนๆขามันเป็นลาตัดทิ้ง ขาโอเค โอ้อันนี้โตแล้วอันนี้รุ่นนี้โตแล้ว โอ้เยอะเลยเพื่อนๆแถวนี้ ใช่หมดเลยจ้ะ ข้างๆนี่ก็มี ใช่หมดเลย ตรงนู้นนะเพื่อนๆเห็ดดำหมดเลยนั่นน่ะเดี๋ยวเราไปเก็บเนาะ ตรงนั้นน่ะเห็นไหมตรงเนี้ย เห็ดดำเลยจ้ะเนี่ย แต่ว่าเราจะเก็บตรงนี้ก่อน เก็บตรงนี้ก่อนจ้ะ ดูจ้ะเพื่อนๆโอ้โหเต็มเลย เห็ดดำจริงๆเลย <laughs> ดำปีเลยรุ่นนี้ดำดำ แล้วนี่ แต่รุ่นนี้มันเป็นขาเล็กเนาะเพื่อนๆเนาะมันเป็นพันขาเล็กเนาะ เนี่ย ขามันเล็กมากเลย ขาจิ๋วมากเลยจ้ะ รุ่นขาจิ๋ว เอาดีไหมเนี่ย เอาดีไหมนี่เพื่อนๆทำไมมันขาเล็กเล็กนี่ ขารุ่นนี้เอาไปเฮ็ดห่อหมกด้วยพี่น้องเด้อ ถอดใส่ไข่ ถอดใส่ไข่เฮ็ดห่อหมก นั่นนี่เนาะโอ้ยผอมโผดรุ่นแบบ รุ่นไม่ค่อยสวยอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวต้องดูก่อนเดี๋ยวต้องเลือกเอา ขาจิ๋วมากขาตะกแตนเลย รุ่นนี้ก็ โอ้ยนี่ขาดำจริงๆเลยแต่ว่าอ้วนขึ้นมานิดนึง อ้วนขึ้นมากว่าเมื่อกี้นิดหน่อย ขาผอมมากเลยเพื่อนๆ ดอกดำดำ ดูเต็มเลยจ้ะ รุ่นจิ๋วเต็มเลยเพื่อนๆดู เยอะมากเลย เยอะเยอะเยอะอยู่ตรงนี้ก็มี ไอเนี่ยแอบอยู่ขอนไม้นี่ ดูจ้ะเห็ดดำ เยอะมากเลยกอนี้ ขามันขึ้นเล็กแท้ล่ะเพื่อนๆฮะ รุ่นจิ๋วขนาดเนาะ ขามันไง ขอตัดอย่างนี้ได้ไหมเพื่อนๆมันจะได้เก็บง่ายๆหน่อยเพราะว่าดึงขึ้นมาก็ต้องตัดขาอยู่ดีเนาะ จะตัดแบบ แบบอันนี้หน่อย จะได้เก็บง่ายๆนะเพื่อน อันนี้นะ เพราะขามันไม่ค่อยสวยนะดึงขึ้นมามันก็ต้องไอเนี่ย ดึงขึ้นมาแล้วมันแบบว่ามันจะเป็นดินติดมาเฉยๆนะยังไงเราก็ต้องตัดอยู่ดีนี่ เลือกตัดแล้วก็เราค่อยเก็บ เอามันจะได้ง่ายเนาะ เนี่ย นี่ถ้าดอกสวยๆขายาวๆถ้าเราดึงขึ้นมามันถึงโอเค แต่รุ่นเนี้ยไม่ต้องอะไรมากมายเพราะมันไม่ค่อยสวยขามันขาตะเกียบเกินไปนะเพื่อนๆความหมายนะ นี่แล้วเราก็เก็บแต่ดอกอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องดึงขยะมันขึ้นมา แต่ถ้ารุ่นไหนที่แบบขายาวๆสวยๆน่ะเราควรจะดึง พอเสียดายขามันก็ไม่อยากตัดออกมาเยอะเนาะ แต่อันเนี้ยมันเป็นรุ่นที่แบบขาไม่สวยเพื่อนๆเห็นไหมเป็นขาตะเกียบน่ะเห็นไหม ขาตะเกียบ ตัดอย่างนี้เลยแล้วค่อยเก็บเอา เยอะอีกแล้วเพื่อนๆโอ้ เยอะมากๆจ้ะ กำลังขึ้นเต็มเลยเพื่อนๆ อันนี้ก็เหมือนเดินรุ่นขาไม่สวยเดี๋ยวจะตัดเอาอย่างนี้ ตัดเอาเฉพาะที่เราจะใช้จริงๆขาจิ๋วขาไม่สวย ขาสวย ดูเพื่อนๆโอ้ยกำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะ ดูเล็กๆเต็มเลยนี่นี่นี่ เนี่ยมันยังเล็กอยู่เนี่ย เต็มเลยจ้ะตรงนี้เป็นแพเลยเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้เป็นแพเลยจ้ะ โอ้ย เยอะมากนี่นี่เห็นไหม เป็นแพเลยนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวจะเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะดอกเล็กยังไม่เอาเนาะโอ้ยเป็นแพขึ้นไปข้างบนนู่นเพื่อนๆนู่นนู่น นู่นน่ะเห็นไหมมันจะเป็นร่องตรงนี้ไอ้ดำๆน่ะ ใช่หมดเลยนะน่ะเห็ดดำนั่นนะเพื่อนๆนะ มันคือเห็ดดำนั่นนะ ข้างบนนั้นเป็นเห็ดดำ มันไล่ลงมาตั้งแต่ตรงนู้นเราก็ลงมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คือเยอะมากเพื่อนๆเยอะมาก โอ้โหเยอะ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  เยอะมากเลยจ้ะเนี่ยอุ้ยกำลังโต เดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะเพื่อนๆเนาะจะได้น้ำได้เนื้อกว่านี้แต่พูดถึงว่าถ้าใครจะไปกินเอาไปทำกับข้าวรุ่นนี้ก็โอเคจ้ะ รุ่นนี้เลยกำลังอร่อย ใช่หมดเลยเพื่อนๆนะ นู่นโอ้ย สาววลินก็คงจะ เก็บตรงนี้แป๊บนึงแล้วก็จะกลับบ้านแล้วจะไม่ไหวแล้วไว้มานั่งเก็บใหม่รอบหน้าเนาะมันเยอะ แล้วก็รอให้มันโตด้วย คือมันเยอะเพื่อนๆไม่ไหวเก็บไม่ไหว มานานแล้วเพื่อนๆมานานแล้วโอ้ เยอะมากเลย เดี๋ยวเอาแต่ตรงนี้ตัวเนี้ยดอกใหญ่แล้วเราเก็บ ขานางก็โอเคด้วยนะเนี่ยเห็นไหมโอ้โห ขานางใช้ได้เลยแหละเพื่อนๆดู นี่ ขาโอเคมากเลย โอ้ยไม่ชอบกล้องเลยเดี๋ยวสว่างเดี๋ยวมืดมันปรับแสงเอาเองมันได้นี่เพื่อนๆสาวลินก็รำคาญกล้องเจ้าของเนาะ คือต้องเลือกเอาจริงๆนะนี่พูดถึงอ่ะ โอ้ยแต่รุ่นเนี้ยถ้าใครจะไปทำกับข้าวเลย อร่อยเลยรุ่นเนี้ย อุ้ยกรอบมากเลยกรอบกรอบดูดิจับนิดเดียวก็หักก็เพโอ้ยตาย ต้องเลือกเอาดอกใหญ่ๆ ดอกเล็กยังไม่เก็บ สาวลินย่านเหยียบจ้ะ ย่างไปตรงใดก็เป็นเห็ดไปหมดสาวลินก็ย่านแต่เอา ไอ้รองเท้าบูทน่ะไปเหยียบมันนะ กลัวมากเลยตอนนี้ กลัวไปโดนเห็ดไปเหยียบเห็ด ขา โอ้ยอันนี้เป็นลา มีเป็นลาก็มีขาเป็นลา ดูจ้ะโอ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมเพื่อนๆนี่ จะเก็บแต่ดอกใหญ่เนาะจ้ะดอกเล็กเก็บไว้ก่อนยังไม่เก็บ สวยมากเลยจ้ะ สวยมากเลย โอเคจ้ะนี่จ้ะ เก็บแค่นี้ละพี่น้องพอแล้วโอ้ยสาวลินเมื่อยจะค่ำมาแล้วจ้ะพี่น้อง ค่ำเร็วมากจ้ะช่วงนี้เออนางก็ประกอบกันเหนื่อยเลิกงานนะเพื่อนๆวันนี้ก็ตะกร้าแค่นี้ละจ้ะพอแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆสาวลินนี่จ้ะผลงานวันนี้หลังเลิกงาน ไอ้ที่จริงมันมีหลายอยู่นะจ้ะแต่ว่ามันยังดอกน้อยอยู่นะพี่น้องดอกนี้น้อยขึ้นแบบกำลังเยอะมากๆเลยจ้ะแต่ว่า สาวลินบ่อยากนั่งเก็บดอกน้อยๆเนาะจ้ะเพราะว่าสาวลินจะเน้นเอาเห็ดดำไปตากนะจ๊ะตากแห้งส่งเมืองไทยนะจ๊ะส่งให้แม่กินอยู่เมืองไทยนะจ๊ะก็เลยแบบว่า ถ้าดอกน้อยหลายเวลาเขาเก็บไปตากน่ะเวลามันหดลงมาแห้งลงมานะพี่น้องมันสิเหลือน้อยเดียวลอดตะแกรงไปเลยจ้ะมันสิบ่ได้อิหยังเลยจ้ะ สาวลินก็เลยแบบว่าอยากเน้นดอกที่มันแบบว่าให้มันสูงสูงขึ้นมาแน่ใหญ่ขึ้นมาแน่นะจ๊ะถึงจะเก็บนะ แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าใครอยากเก็บไปกินแบบว่าใหม่ๆรุ่นอย่างเงี้ยอร่อยมากเลยเพื่อนๆเอาไปทำกับข้าวอร่อยมากเนี่ยเก็บได้ แต่สาวลินบ่เอานะจ๊ะจะเน้นดอกโตหน่อยนะเออ แต่นี่ก็แต่อันเนี้ยก็ทำกับข้าวได้เพื่อนๆแต่หมายถึงว่า จะเน้นตากนะเพื่อนๆดอกใหญ่โอเค ติดอ่างอีกแล้วตะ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  <laughs> พูดเร็วๆแล้วจะติดอ่างอะบลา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  โอเคค่ะ2 ชั่วโมงกว่าโอ้โห อยู่คนเดียวว้าเหวมากเลยคิดถึงน้องบีมากเลยตอนนี้ <laughs> ไปแล้วคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวริน in Finland ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะจ้าบ๊ายบายไปแล้วกลับบ้านแล้ว สามีกับลูกรออยู่เมื่อไหร่สาวรินจะกลับบ้าน รอเมียทำกับข้าวให้กินโอ้ยคนอะไร สามีกับลูกเนี่ยเวลาสาวรินไม่อยู่บ้านเนี่ย นางก็คิดแต่ว่าเอ้ยวันนี้จะกินอะไรเมียทำไมยังไม่กลับสักทีเนาะ เนี่ยช่วงนี้ก็จะอยู่แต่ในป่าแหละ แต่ในป่าแล้วเพื่อนๆไปกลับบ้าน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright.